ผมนึกว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเป็นโครงการที่ดีมากต้องรักษาไว้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการรั่วไหลครับไม่มีอะไรที่มันจะทรมานเลยว่าการที่มีคนในครอบครัวเจ็บป่วยแล้วไม่มีเงินรักษาแล้ว แล้วก็คนเรามันไม่มีใครแบบว่างว่าบ้าอยู่ดีไม่มีอะไรไปหาหมอเล่นๆไม่มีใครหรอกนะเขาไปหาหมอเขาป่วยจริงนั้นผมก็เลยเชื่อว่าไม่มีใครแล้วแม่งเอ้ย อยากจะใช้โครงการ30 บาทพร่ำเพรื่อเขาไปเพราะเขาป่วยไง ไม่ป่วยเขาก็ไม่ไปอ่ะ ผมไม่เคยค้านในโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยคนเรามันจะทุกข์สุดคือตอนเจ็บป่วยนะครับ เจ็บป่วยก็ลำบากแล้วไม่มีเงินรักษายิ่งลำบากกว่านะ ดังนั้นถ้ารัฐบาลจะดูแลคนจนเนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้ว ผมไม่เคยค้านเลยถึงแม้มันต้องใช้เงินมหาศาลนะ แต่มันก็คือสิ่งที่ควรจะต้องทำเพราะประชาชนทุกคนควรได้รับการดูแล นะครับโครงการจำนงจำข้าวบางทีผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่หรอก แจกเงินแจกทองครับผมเห็นด้วยโครงการเดียว คือการรักษาคนยากคนจนนะ แต่ก็ไม่เคยเห็นด้วยอย่างเลยพวกรวยๆมันชอบไปแย่งคนจนรักษานะ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีคนรวยไปแย่งเนี่ยคนจนก็ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง รัฐบาลจะขาดทุนให้กับคนจนเนี่ยคนจนพวกนี้คือรากฝอยที่ ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจถ้าหัวหน้าครอบครัวป่วยเนี่ยมันไม่ได้ป่วยคนเดียวนะมันป่วยทั้งบ้านเลยนะ ใช่ไหม หัวหน้าครอบครัวป่วยคนหนึ่งนี่มันอาจจะเดือดร้อนทั้งบ้าน ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียน พ่อแม่ อดอยากไปด้วยนะครับ นั้นผมนึกว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเป็นโครงการที่ดีมาก ต้องรักษาไว้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการรั่วไหลครับ ถ้าประชาชนเรามีสุขภาพที่ดีนะ มันก็ไม่เป็นภาระกับรัฐบาลมากนะ วันนี้ถ้าเกิดเรามีการทำโครงการอะไรก็แล้วแต่นะที่ให้ประชาชนมีความปลอดภัย อย่าให้มีอาหารปนเปื้อน ใช่ไหม เขาก็จะแข็งแรงอย่าให้มีอากาศพิษ ให้ทำงานในสุขอนามัยที่ดีเนี่ยเขาก็แข็งแรง เขาก็ไม่เจ็บไม่ป่วยการใช้งบประมาณ30 บาทรักษาทุกโรคก็น้อยลงใช่ไหม แต่วันนี้โอ้โหบ้านเราเต็มไปด้วยอากาศพิษอาหารปนเปื้อนตลอดเวลาสุขภาพประชาชนเนี่ยมัน เจ็บป่วยกันง่ายมาก มันก็ต้องใช้เงินเยอะ แต่คนป่วยไม่รักษาได้ไงครับ จะปล่อยให้ตายได้ไงครับ ถ้าหัวหน้าครอบครัวตายไปคนบางทีอีกไม่รู้กี่ชีวิตจะต้องเดือดร้อนอ่ะ นะครับเราถึงควรทั้งหมดเนี้ย คุณจะเห็นว่าผมแม่งค้านทุกโครงการนะแต่เรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคผมไม่เคยค้านเลยนะ เพราะมันมีอะไรที่มันจะทรมานไปกว่าการที่มีคนในครอบครัวเจ็บป่วยแล้วไม่มีเงินรักษาแล้ว ใช่ไหมแล้วก็คนเรามันไม่มีใครแบบว่างว่าบ้าอยู่ดีไม่มีอะไรไปหาหมอเล่นๆไม่มีใครหรอกนะมั้งเขาไปหาหมอเขาป่วยจริง ดังนั้นผมก็เลยเชื่อว่าไม่มีใครแล้วแม่งเอ้ยอยากจะใช้โครงการ30 บาทพร่ำเพรื่อเขาไปเพราะเขาป่วยไง ไม่ป่วยเขาก็ไม่ไปอ่ะ แต่โครงการชิมชอบใช้สัตว์แม่งรวยจนกูก็ไปอ่ะเพราะกูได้ของฟรีอ่ะ แต่โครงการ30 บาทรักษาทุกโรคใครมั่งว่าอยู่ดีๆแม่งโอ้นี่กูมีบัตร30 บาทไปหาหมอเล่นๆดีกว่า ไม่มีใครก็ทำหรอก จริงไหม ผมถึงไม่เคยค้านโครงการนี้ช่างแม่งนะบางโรคอาจจะรักษาเป็นแสนนะแต่เสีย30 บาทก็ไม่เป็นไรนะใครว่าจะอยากตายมึงเรายังไม่อยากตายชาวบ้านคนจนก็ไม่อยากตาย แล้วถ้าเขาไม่มีเงินรักษารัฐบาลก็รักษาเขาไปดิ จะปล่อยเขานอนประงาบประงาบที่หมาแม่งข้างถนนรถชนยังช่วยกันรักษาเลยใช่ไหม หมาจะตายต้องบริจาคเอาหมาไปรักษากันเลี่ยรายหาเลือดหาเหี้ยอะไรกันหมดนั้นทำไมคนจะตายรักษาไม่ได้อ่ะ คนมันมีประโยชน์กว่าหมาอีก วันนี้ผมนึกอยากจะบริจาคอุปกรณ์ในการแพทย์ไง เพราะมันเอาไปช่วยชีวิตคน หมาเนี่ยคุณต้องดูหมาแม่งโดนรถชนอยู่ข้างถนนเดี๋ยวต้องมีคนไปช่วยมันนะ แต่คนบางคนเนี่ยโดนรถชนนอนอยู่ข้างถนนไม่มีคนไปดูแลน่ะเอาแค่นี้แล้วกัน ประเทศนี้แม่งดัดจริต คนบางคนนอนพังงาพังงาไม่มีใครสนใจหรอก ถ้าไม่เป็นข่าวดังกูไม่ได้หน้าไม่มีทาง แต่หมาแม่งโอเคละมัน โดนรถชนเนี่ย เดี๋ยวก็มีผู้ใจบุญเอาไปแล้วก็มาลงโพสต์เดี๋ยวก็โอ้ระดมเงินแป๊บเดียวได้เงินมหาศาลนะคุณลองดูนะระดมเงินช่วยหมากับระดมเงินช่วยคนนะระดมเงินช่วยหมาได้เงินมากกว่านะ เพราะประเทศนี้แม่งดัดจริตไง ดูนะหมาแมวเจ็บป่วยนะแม่ง มีใครจะเถียงว่าคุณดูดิ ผมเห็นมีหลายคนที่แม่งโอ้ทนทุกข์ทรมานไม่แทบมีใครสนใจ นะ แต่เจอหมานะโอ้ยจะเป็นจะตายกันไอ้สัตว์บางทีกูฉีดยาให้แม่งตายไปเลย จบไป ใช่ไหม หมาก็คือหมาแหละผมไม่เคยรักหมานะแต่ว่าบางทีถ้ามึงอยู่แล้วมันเป็นภาระ ใช่ไหมอยู่แล้วทรมาน หมามันตัวแม่งโอ้โหฉีดยาให้แม่งหลับไปเถอะ มันไม่มีอะไรต้องห่วงกับหมาอย่างเดียวมันก็หลับไปก็ฝังเป็นปุ๋ยไปก็จบแล้ว แต่การที่มันมีชีวิตอยู่แล้วถามว่าอยู่ในขณะที่มันพิการไม่มีคนดูแลมันทรมานกว่าหรือเปล่า ใช่ไหม หมาบางตัวมันพิการมันป่วยมันมะเร็งแดกมันแผลเน่าอะไร เข็มเดียวจบ ฉีดยามันหลับไปซะแล้วก็ฝังไปมันไม่ต้องมีห่วงหมามันไม่ต้องกลับไปดูแลลูกหลานมัน มันก็คือหมาเป็ดไก่เหี้ยแม่งสุขภาพดีๆฆ่าตายวันเป็นล้านๆตัวไม่เห็นมีใครสงสารมันเลย แต่กับหมาที่มันพิการอยู่ตัวเนี่ยบางทีให้เขาหลับไปอย่างสงบนะครับ ใครจะว่าผมใจร้ายก็จะให้ทำยังไงครับมันคือเรื่องจริงอ่ะ ต่างประเทศนี่หมาแม่งไม่มีเจ้าของเนี่ยครับ ถ้าคุณดูคลิปน้ำตาคุณไหลแล้วนะ หมาตาหน้าตารักแต่ไม่มีเจ้าของเป็นภาระเนี่ยเขาเก็บเข้าไปในศูนย์ควบคุมสุนัขเนี่ย ลงข่าวหาคนเจ้าของภายใน7 วันไม่มีใครมารับพวกมันก็ต้องหลับไปอย่างสงบ เขาทำให้มันมีความสุขอยู่ในช่วงที่กำลังฉีดยามันนะกำลังเล่นกับมันหยอกกับมันแล้วก็มีคนหนึ่ง ฉีดยาเข้าเส้นเลือดมันนะมันอาจจะกำลังเคี้ยวขนมอยู่มันงับยังไม่ทันหมด ยังไม่ได้กลืนเลยแม่งคอพับลงไปละ ตายแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ ผมดูนี่ผมยังน้ำตาซึมครับ แต่หมานะลองคิดดูนะ ลองนึกถึงภาพหมาที่แม่งต้องอยู่ในห้องกรงสี่เหลี่ยมเล็กๆในขณะที่หมาบางตัวโอ้โหเจ้าของกอดรัดฟัดเหวี่ยงทั้งวันกับหมาตัวนี้อยู่อย่างมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้ความหวัง ไม่มีเจ้าของมาดูแลมันนะ มันก็เป็นภาพที่ทรมานมากนะ แล้วก็ภาพที่ตัดมาภาพที่ มีเจ้าหน้าที่ดูแล นะครับ กำลังเอาขนมให้หมากินเล่นกับหมา แล้วก็ขาหมาข้างหนึ่งก็มีคนกำลังจับกำลังฉีดยา มันเป็นภาพที่แบบสองอารมณ์นะหมาตัวนี้อาจจะหลับไปในขณะที่ มีความสุขอยู่แต่ว่ามันหลับโดยไม่รู้ตัวมันกำลังถูกฆ่า แต่เรากำลังเลี้ยงมันไว้แล้วก็ปล่อยมันอยู่ในศูนย์หมาจรที่แออัดยัดเยียด ไม่มีอิสระไปไหนก็ไม่ได้ คุณว่าอันไหนมันทรมานกว่านะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ฝรั่งมองว่าการหลับไปอย่างสงบ โดยไม่ทรมานไม่เจ็บปวดทรมานนั่นคือความสุข แต่ คนไทยมองว่าการมีลมหายใจคือความสุข ฝรั่งเขายอมให้ คนไข้เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองนะ แต่คนไทยแม่งมึงนอนเป็นผัก ถ้าหัวใจมึงยังเต้น แม้จะต้องใช้เครื่องปั๊มสายระยงระยางนะ ก็ยังไม่ปล่อยให้ตายนะ แค่ดึงสายออกซิเจนออกก็ตายเลยไม่ยอมไม่ตายก็เอาออกซิเจนอัดไปอย่างนั้นนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะเมื่อบางคนเนี่ยไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว มีอย่างเดียวคือหัวใจมันเต้นอยู่นั่นเอง สมองไม่ทำงานแล้ว นอนตัวเน่าเฟะไปหมดแล้วแต่ก็ยังเก็บไว้ครับ สรุปอะไรคือความเมตตาของมนุษย์ ผมเห็นมีนะหลายคนเลยวันนี้ในประเทศไทยมีคนอีกเยอะนะ ที่วันนี้ที่บ้านนอนอยู่กับสายน้ำเกลือ นะครับ แล้วก็เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นเอง ถ้าเครื่องช่วยหายใจไฟดับก็ไปเลยครับโดยไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำ เพราะสมองไม่ทำงานแล้ว เห็นไหมครับ แต่ความอาลัยอาวรณ์ความผูกพันโอเคก็คงทำใจลำบาก ถึงแม้จะนอนอย่างไม่มีสติ แต่ก็ยังรู้ว่ายังไม่ตายยังไม่เน่า แต่บางส่วนของร่างกายก็เริ่มเน่าเพราะว่ามันนอนเป็นแผลกดทับ เห็นไหม อะไรมันคือความสุขกันจริงๆ ผมดูคลิปฝรั่งนี่ผมยังนั่งนึกอยู่นะว่า ผมดูไม่จบนะ ไอ้คลิปนี้นะที่ฉีดยาให้หมาตายนะ หมามันน่ารักมากเลยนะ แต่ก็เข้าใจชีวิตฝรั่งนะการจะเอาหมาเข้ามาเลี้ยงที่บ้านหนึ่งตัวถ้าคุณไม่มีที่ที่พอคุณก็เลี้ยงมันไม่ได้นะ เขาไม่ยอมนะ คุณจะต้องมีพื้นที่หมาวิ่งเล่น ต้องมีเวลาพาเขาออกกำลังกาย ต้องพาไป ตรวจสุขภาพประจำปีต้องพาไปขึ้นทะเบียนนั้นการเลี้ยงหมาหนึ่งตัวเป็นภาระมาก นั้นเมื่อมีหมาจรจัดหลุดมา และหาเจ้าของไม่ได้นะมีเวลาแค่7 วันเท่านั้นเอง ที่เจ้าของก็ต้องรีบตามหาหมาตัวเองถ้าหมาตัวเองหลุดหายจะมีเวลาแค่7 วันนั้นที่คุณจะต้องรีบไปตามหาหมาคุณ ถ้าคุณอยู่ในเมืองนั้น นะครับ คุณก็ต้องตามเจอแน่นอน แล้วคุณก็ยอมเสียค่าปรับ แล้วก็รับหมาคุณกลับบ้าน แต่ถ้าหลังจาก3-7 วันไปแล้วไม่มีใครมารับหมาคนนั้น ก็จะถูกฉีดยาให้หลับไปหมด นี่คือกฎ นั้นทุกคนต้องดูแลสุขภาพของหมาตัวเองให้ดี